ชอบจนฉันไปฝัน ก็เธอน่ะดูดี หัวใจเกิด
สิวอะเรื่องใหญ่
สบู่เหลวล้างหน้าจอร์นสันคลีนแอนด์เคลียร์ทำความสะอาดล้ำลึกและกำจัดแบคทีเรียสาเหตุของการเกิดสิว
อ่อนใสใช้ได้ทุกวัน
ให้ผิวสะอาดเกลี้ยงเนียนใสสบู่เหลวล้างหน้าจอร์นสันคลีนแอนด์เคลียร์สะอาดใสได้อย่างใจ
เมื่อคุณต้องการให้ลมหายใจหอมสดชื่นเคี้ยวหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์ที่มีส่วนผสมของมิ้นท์ธรรมชาติให้ความเย็นขึ้นสดชื่นขึ้น ลมหายใจสดชื่นเป็นธรรมชาติหมากฝรั่งดับเบิลมิ้นท์ของริกรี่
ปากสวยจัง
นี่ไงชีเน่ลิปสติก
นุ่มเป็นธรรมชาติชีเน่สีเยอะ สวย
สวยแต่เกิดหรือเปล่า
แม่ให้มานะ
สีสวยนุ่มใสชีเน่ลิปสติก
ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นพวกเขาต้องการสารอาหารและคุณค่าโภชนาการที่สมดุลตามวัย ดูเม็กซ์สถาบันวิจัยโภชนาการนานาชาติจากเดนมาร์กค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าสำหรับเด็กแต่ละวัย เพื่อพัฒนาการที่ดีทั้งทางร่างกายและสติปัญญาตลอดชีวิตเพราะเรารู้ว่าความสำเร็จของเขาคือความภูมิใจของคุณ สถาบันวิจัยดูเม็กซ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเด็กทุกวัย
พ่อเตรียมน้ำแกงจืดเองเชียวนะเคี่ยวกระดูกตั้งสามชั่วโมงแน่
อะไรคะ
อุ้ยขนอทำจากไก่จริงๆอร่อยมีคุณค่าหวานน้ำต้มกระดูกซุปไก่ก้อนตราขนออร่อยได้คุณค่าจากไก่จริงๆ
รู้ไหมครับฟรีซขนาดสามสิบบาทลดห้าบาทเหลือเท่าไหร่
รู้ครับยี่สิบห้าบาทครับ
แล้วถ้าหกสิบบาทลดไปสิบบาทอะจ๊ะ
เหลือห้าสิบบาทครับ ขนาดห้าบาทสิบบาทก็ลดนะครับแม่
หมดเขตสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
ความรู้สึกนั้น เป็น
ทำไมไม่เสียใจเหรอ
ที่อยู่ ในลมหายใจ
อานุภาพของความหอม Eversense Cologne
รู้ว่าจะหนาวคอลเกตรสหอมเย็นซ่าใหม่ ที่ให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นแบบนี้ทั้งช่วยฟันแข็งแรงต่อสู้ฟันผุ รสหอมเย็นซ่าใหม่ฟันไม่ผุอยู่แล้ว
เห็นตัวแค่เนี้ยแรงเยอะน่าดู
อ่อนโยนอย่างนี้สมัยนี้หายากนะครับ
ปกป้องให้มั่นใจพร้อมถนอมความอ่อนโยนไว้ด้วยเรโซนาเซนซีฟใหม่สูตรไร้แอลกอฮอล์พร้อมส่วนผสมอะโลเวราถนอมผิวขาวใต้วงแขนให้เนียนนุ่ม
เธอเพิ่งหัดเล่นนะครับ
เรโซนาเซนซีฟใหม่ ความมั่นใจที่ไม่ขาดความอ่อนโยน
คุณดูแลสุขภาพผมดีพอหรือยังคะแหม่มก็เคยคิดว่าพอ แต่ผมก็แตกปลายจนได้ ใจหายเลยค่ะแหม่มถึงเปลี่ยนมาใช้ครีมนวดแพนทีนดูแลผมเป็นพิเศษ
เพราะโปรวิตามิน บี ห้า บำรุงส่วนใน มอยส์เจอไรเซอร์ เคลือบจนจุดปลาย
ป้องกันผมแตกปลายจนผมแหม่มกลับมีสุขภาพดีอีกครั้ง
ครีมนวดผมแพนทีนเพื่อสุขภาพผมดีจนเงางาม
อย่ารอจนผมแตกปลายนะคะ
ก็มีแต่เพียงเธอ ก็มองแต่เพียงเธอ
แหมยายตราเรานี่เหลือเกินจริงๆ คุณกมลชนกเขาอุตส่าห์มารับมาส่งเรา แทนที่เราจะชวนเขากินข้าวนี่ก็ไม่มีเลย
แม่คะ กับข้าวบ้านเราอะกระเบียดกระเสี